สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุง หรือนิยมเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู ความสวยงามอลังการของศิลปะ ของวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้า ร้านครัว100 เมตร เติมพลังครับก่อน จะไปลุยต่อ ไปครับ ระยะทางจากกรุงเทพมหานครถึงวัด จันทราราม หรือวัดท่าซุงระยะทาง 207 กิโลเมตร ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 42 นาที วัดท่าซุงหรือวัดจันทาราม เป็นวัดเก่าแก่คู่จังหวัดอุทัยธานีมาช้านาน สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1863 ก่อนสร้างกรุงศรีอยุธยา 30 ปี ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนต้น โดยมีหลวงพ่อปานหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่า หลวงพ่อใหญ่ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2511 หลวงพ่อพระราชพรหมยา พระมหาวีระทาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่ 6 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองอุทัยธานี ท่านมีชื่อเสียงในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ได้มาพัฒนาบูรณะวัดท่าซุงแห่งนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน จุดเช็คอินที่สำคัญจุดแรกก็คือการได้ไปสักการะขอพรพระพุทธชินราชจำลอง เป็นพระประธานที่งดงามมาก ประดิษฐานอยู่ภายในพระมหาวิหารแก้ว100 เมตร โดยรอบของพระวิหารประดับประดาไปด้วยโมเสสสีขาวและกระจกที่สะท้อนกันไปมาที่สวยงามมาก ซึ่งเวลาเปิดปิดจะแตกต่างไปจากจุดอื่น โดยจะให้เข้าชม 2 รอบต่อวันคือ 9 โมงเช้าถึง 11:45 และ 14 ถึง 16 นาฬิกา จุดเช็คอินสำคัญจุดที่ 2 ก็คือการได้ไปสักการะสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ยังไม่เน่าไม่เปื่อย ประดิษฐานอยู่ภายในโลงแก้วบนบุษบกทองคำ แม้หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองอุทัยธานีได้มรณภาพไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 แต่บรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปก็ยังพากันมานมัสการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่ตราบจนกระทั่งทุกวันนี้